สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สุผู้สุคน มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมานี่ล่ะ หน้าวัดหลวงปู่นะครับ หน้าวัดหลวงปู่ศิลาพี่น้อง เบิ่งรถหลายบ่นั่น ในลานจอดรถเต็มเบิด นำข้างถนนก็จอดเต็มพี่น้อง เบิ่งเอา พุ้นน่ะ ติดเด้นี่ รถติดอีกแล้ว รับฝากรถ 20 บาท เอ้า ขวามือเฮาหลวงปู่ลาวนั่งอยู่นั่น
มาทางไกล
ถ่ายบ่ เด้ พุ้นน่ะ คนนี่ขึ้นไปเต็มอยู่พุ้น
ศูนย์อาหารขึ้นมา ถ้าจะแนมทางนี้สิ
ศูนย์อาหารของฝาก ซ้ายมือนี่ก็แม่นวัดเพิ่นคือกัน ขวามือก็แม่นนะครับ เนี่ย คนย่างข้ามบักหลาย พุ้นน่ะ
บ่หลายยามนี้ล่ะ เห็นคนพาพ่อพาแม่มา
โอ้ย โพดโพ
กินย่างปลาหมึกไหม
มีฮอดหม่องขายเนื้องัววะ 280 อยู่นี่ หน้าวัดหลวงปู่เนี่ยขายเนื้องัวคือกัน มีฮอดเนื้องัวสด ตีนไก่ย่าง ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือพิมพ์สยาม โอ้ หลายหลาย ว่ามันคนสิบ่หลายพี่น้อง หลายคือเก่า หลายซุยาม
กำลังสิสร้างขึ้นอีกแล้ว เริ่มแล้ว
โรงแรมก็สิมี
โรงแรมติด ปตท. โรงแรมที่ติด ปตท.
โอ้ เอา คนหลาย นี่ก็รีสอร์ทตัวนี้ สร้างอยู่นี่เห็นบ่นี่
แล้วใกล้ เออ สมานอนจองเข้าไปตั้งแต่เช้า
แม่นเบิด สองข้างทาง สร้างที่พัก สร้างรีสอร์ท สร้างร้านอาหาร สร้างโรงแรม
กลายเป็นทองคำเลยล่ะที่ดินแถวนี้
ดู หม่องกินข้าวเฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังไว้พุ้น บ่ทันแล้วอยู่
เริ่มสิเฮ็ดร้านค้าร้านขาย
บ้านคนบ่หลาย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
สรุปแล้วก็คนหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย หน้าวัดหลวงปู่ หลวงปู่ศิลา